โรงเรียนหนองแสงวิทยาสรรค์ โดยการนำของนายคณินทิพรัตน์ พรหมราช ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแสงวิทยาสรรค์ ขอนำเสนอ หลักสูตร ห้องเรียนโรงงาน ธนาคารหน่วยกิต ในโลกยุคปัจจุบัน ความรู้ใหม่เกิดขึ้นทุกวัน เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทักษะเดิมที่เราเคยมี อาจไม่เพียงพอสำหรับงานในวันพรุ่งนี้ คนจำนวนมากจึงอยากกลับมาเรียนรู้ใหม่ แต่ระบบการศึกษายังไม่ยืดหยุ่นพอ ปัจจุบันโรงเรียนต้องเผชิญกับปัญหานักเรียนขาดเรียน หรือไม่ต้องการเข้าห้องเรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสาเหตุหลักๆได้แก่ หนึ่ง ขาดแรงจูงใจในการเรียน นักเรียนไม่เห็นความสำคัญของสิ่งที่เรียน มองว่าการเรียนในห้องเรียนไม่ตอบโจทย์ชีวิต สอง เนื้อหาการเรียนไม่ยืดหยุ่น นักเรียนมีความถนัดที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนต้องเรียนเหมือนกัน ขาดการเลือกเรียนในสิ่งที่ตนเองสนใจ สาม ระบบการวัดผลแบบเดิม วัดผลจากการสอบและการเข้าห้องเรียนเพียงอย่างเดียว ไม่เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงศักยภาพในด้านอื่น สี่ ภาระนอกห้องเรียน นักเรียนบางคนต้องช่วยครอบครัวหรือทำงานพิเศษ จึงไม่สามารถเข้าห้องเรียนตามเวลาได้ตลอด ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงปัญหาของนักเรียน จึงได้ประชุมวางแผนหาแนวทางเพื่อดึงนักเรียนเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้เล็งเห็นความสำคัญของการนำระบบธนาคารหน่วยกิตมาใช้ เพื่อเปิดพื้นที่แห่งโอกาสในการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น เป็นธรรม และเป็นมิตรกับนักเรียนมากขึ้น โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการในเบื้องต้นคือ การสร้างความตระหนักและความเข้าใจในระบบธนาคารหน่วยกิตให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้ที่สนใจในงานเปิดบ้านวิชาการของโรงเรียน และมีการจัดเสวนาขึ้น โดยความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยี ชุมแพไทย เยอรมัน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า หลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันประชุมกับตัวแทนผู้ปกครอง เพื่อที่จะทราบถึงความต้องการ และแนวทางในการจัดทำหลักสูตรต่อไป
ด้วยว่ามันมีหลักสูตรใหม่เข้ามา เราก็เลยอยากถามความเห็นของท่านผู้ปกครองนะคะว่าอยากจะให้โรงเรียนเนี่ยจัดหลักสูตรยังไง คือเอาตามความคิดของท่านเลยนะคะ ว่าอยากให้โรงเรียนทำอะไร
การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนหนองแสงวิทยาสรรค์ ได้รับความอนุเคราะห์จาก นางสาวกิตติมุข เถิดทรัพย์ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า
สำคัญมาก คุณครูต้องวัดแวว แล้วดึงออกมาให้กับคุณครูทุกคน เพื่อที่จะได้ให้ไปคุยกับผู้ปกครอง
โรงเรียนได้ดำเนินการติดตาม และสร้างความเข้าใจกับนักเรียนและผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง
สิสอบถามคุณยายว่าโครงการนี้นี่มันดีบ่ดีแบบใดคุณยายค่อยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ ที่เอาน้องเขามาอ่าฝึกงานในระหว่างเรียนจั่งซี้กับเรียน creditbank นี่ครับ
มันดีอยู่จ้ะ อยากให้หลานมีความรู้ในระ ในระหว่างปิดเทอม ให้แกมี อั่น ประสบการณ์ มีอาชีพติดตัว ค่อย อั่น ศึกษาไปเรื่อยเรื่อย
แล้วก็การเรียนแบบอ่าสายอาชีพคู่กับเรียน ม. หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปต่อสายอาชีพลดเวลาเรียนเนี่ยดีบ่คุณยาย
ดีอยู่จ้ะ
คุณยายเห็นว่าควรที่จะเอ่อมีโครงการนี้เรื่อยเรื่อยบ่
อั่น มี ควรมีอยู่จ้ะ ยายก็สนับสนุนหลานค่ะ อยากให้มีโครงการแบบนี้ไปเรื่อยเรื่อยอยู่จ้ะ
ครับผม
ช่วงปิดภาคเรียนในเดือนเมษายน ก็ได้นำนักเรียนเข้าทดสอบฝึกประสบการณ์จากการทำงานจริงในสถานประกอบการ หลังการดำเนินงาน เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ผู้เรียนสามารถวางแผนเส้นทางการเรียนรู้ของตนเอง คนทำงานกลับมาเรียนโดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ คนว่างงานสามารถอัพทักษะและเข้าสู่ตลาดแรงงาน สถาบันการศึกษามีความร่วมมืออย่างเป็นระบบ และสังคมไทยเริ่มเข้าสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างแท้จริง จากความร่วมมือของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนหนองแสงวิทยาสรรค์สามารถจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาได้สำเร็จ และได้เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน ธนาคารหน่วยกิตไม่ใช่แค่ระบบใหม่ แต่คือโอกาสใหม่ ของการเรียนรู้ที่ไม่จำกัดวัย ไม่จำกัดเวลา และไม่จำกัดสถานที่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตการเรียนรู้วันนี้